10 นิ้วขอประนมกลอน เอาสองมือซ้อนกราบนบน้อมไหว้ เอาตังบุปผากับตึงมาลาดอกไม้ จะขอหว่านไหว้ครับปี้น้องอาวอา ยกมือขึ้นไหว้น้อมไปมือขึ้นสา เบอร์ 3 เปิ้นมาไหว้สาเน่อเจ้า จะขอซอเอาเจิญจวนปี้น้องจาวบ้าน เบอร์ 3 สมพัฒน์ละไหวพริบนี้นา ถ้าได้เข้าคูหาจ้วยกั๋นกาเน่อเจ้า อดีตสารวัตรละกำนันแต่เล่า เป๋นคนบ้านเฮาม่อนแสนศรีเน่อนาย เลือกตั้งครั้งนี้บ่หื้อได้เสียหาย กากั๋นเต๊อะญิงจาย เบอร์ 3 ว่าอั้นละตึงบ่ได้ผิดหวัง แต่เจ๊าเน่อปี้น้อง เลือกตั้งครั้งนี้บ่ต้องกังขา รีบเข้าคูหากาเบอร์ 3 เน่อเจ้า เบอร์ 3 สมพัฒน์ละไหวพริบดีเล่า จ๋ำไว้เน่อหมู่เฮาละจ้วยกั๋นกากั๋นแยง เลือกตั้งครั้งนี้ขอหื้อได้ความจริง คนซื่อสัตย์จริง เบอร์ 3 เน่อเจ้า มาพัฒนาบ้านเฮาหื้อเจริญก้าวหน้า ขอขอบพระคุณครับปี้น้องตังหลาย ตังญิงตังจาย ตังหนุ่มตังเฒ่า เลือกตั้งผู้นำในครั้งนี้เล่า ฝากกำเน่อหมู่เฮาหื้อเป๋นเบอร์ 3 เน่อนาย ไปพัฒนาทุกกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มชราหญิงจาย กลุ่มสตรีว่าอั้น กลุ่มเยาวชนแถมกำ หื้อได้สมหวังเน่อปี้น้อง
อนาคตที่อยู่เบื้องหน้า เป็นความปรารถนาของคนไทยทุกคน อยากเห็นการเมืองสัมฤทธิ์ผล ตั้งมั่นอยู่บนหนทางประชาธิปไตย หลายสิบปีแล้วที่ประเทศไทย ใช้เส้นทางประชาธิปไตย เราที่ตั้งใจเสมอต้นเสมอปลายรับใช้ประชาชน บนเส้นทางประชาธิปไตย พวกเราพร้อมใจ รับใช้ชาติประชาชน